เช้าวันนั้น คุณสมปองกล่อมประสงค์ อาราธนามาฝึกฝน จะไม่ยอมจากบ้านไปในบัดดล น้อมกระหม่อมรำลึกไว้ให้นานนาน
ขอเรียนเชิญทุกท่านน้อม
อาจารย์ ด้วยอานุภาพแห่งบุญทานบารมีที่ญาติโยมได้ตั้งใจกระทำไว้นี้แล้ว ให้ส่งผลศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพ ให้อายุมั่นขวัญยืน โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายที่เบียดเบียนอยู่ก็ขอให้มลายหายสูญให้หายวันหายคืน และให้ชีวิตรุ่งเรืองร่ำรวยตลอดไป เดินทางไกลๆให้แคล้วคลาดปลอดภัย ปฏิบัติธรรมสะดวก ไม่ว่าจะลุกนั่งนอนยืนเดินก็ให้เห็นพระธรรมกายสว่างไสว เข้ากลางของกลาง เข้ากลางคล่องว่องไวได้โดยง่าย สร้างบารมีตามติดหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพานที่สุดแห่งธรรมจงทุกท่านทุกประการเทอ
สาธุ
ญ ให้ได้บุญเยอะๆจ้า
ค่ะสาธุพอดีเผื่อคนสปป.ลาวดูอะไรท่านนิดนึงได้ไหมคะ ท่านได้กล่าวเลยนิดนึงเมื่อกี้ที่ท่านบอกว่าได้ไปช่วยชีวิตค่ะ ภาษาลาวนะคะ
ก็เอาภาษาลาวเนาะ
แม่นค่ะ
ก็สำหรับการจัดปล่อยงัวเทื่อนี้นะก็ตั้งใจอยากจะ ให้เป็นกิจกรรมสาธารณสงเคราะห์ช่วยเหลือออกตนญาติโยมผู้ทุกข์ผู้ยากเนาะ รับวัวไปเลี้ยงแล้วก็นอกจากจะได้ไถ่ชีวิตมันแล้วนะ เฮาบ่ฆ่าบ่ขายตัวนี้นะผู้เอาไปเลี้ยงไปเบิ่งเนี่ยก็จะได้มีส่วนได้ในการประกอบอาชีพตรงนี้ไปนำ พระอาจารย์ก็อนุโมทนาบุญกับทั้งเจ้าภาพเนาะแล้วก็ดีแสดงความยินดีกับทั้งผู้ที่จะรับวัวไปเลี้ยงเนาะ เพราะว่าผลที่จะได้จากการรับวัวไปเลี้ยงเนี่ยไม่ใช่แค่คนคนเดียวนะ เพราะว่าทางผู้ใหญ่บ้านทางคณะกรรมการบริหารบ้านเนี่ยเขาก็จะทำเป็นระบบธนา
สาร
เอาแบบสั้นนะฮะ สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
อเวลา
อเวลา
อัพยาปัชชา
อัพยาปัชชา
อนีคา
อนีคา
สุขีอัตตานัง
สุขีอัตตานัง
ปาริหารันตุ
ปริหารันตุ
ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
จงเป็นผู้ไม่มีเวร
จงเป็นผู้ไม่มีเวร
จงเป็นผู้ไม่มีภัย
จงเป็นผู้ไม่มีภัย
ขอให้พ้นทุกข์พ้นภัย
ขอให้พ้นทุกข์พ้นภัย
โคและปลาทั้งหลายเหล่านี้
โคทั้งปลาทั้งหลายเหล่านี้
ถ้าข้าพเจ้าไม่ช่วยชีวิตไว้
ถ้าข้าพเจ้าไม่ช่วยชีวิตไว้
ก็จะถึงซึ่งความตาย
ก็จะถึงซึ่งความตาย
ในวันนี้หรือพรุ่งนี้
ในวันนี้หรือพรุ่งนี้
ขอบุญกุศล
ขอบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าช่วยให้
ที่ข้าพเจ้าช่วยให้
สัตว์พ้นจากความตาย
สัตว์พ้นจากความตาย
สัตว์พ้นจากที่คุมขัง
สัตว์พ้นจากที่คุมขัง
ขอบุญบารมีทั้งหลายเหล่านั้น
ขอบุญบารมีทั้งหลายเหล่านั้น
จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า
จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า
ให้สิ้นสรรพทุกข์
ให้สิ้นสรรพทุกข์
ให้สิ้นสรรพโศก
ให้สิ้นสรรพโศก
ให้สิ้นสรรพโรค
ให้สิ้นสรรพโรค
ให้สิ้นสรรพภัย
ให้สิ้นสรรพภัย
ศัตรูใดๆ
ศัตรูใดๆอย่ามาพ้องพาน
อย่ามาพ้องพาน ให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน
ให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน
ในการปัจจุบันนี้เทอญ
ในการปัจจุบันนี้เทอญ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจโยโหตุ